สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมที่นี่ค่ะ Happy Condo รัชดา สิบแปด ที่อยู่ในย่านของห้วยขวางสามเสนนอกกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในย่านของห้วยขวาง อาหารการกินก็หาง่าย เดินทางก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าสามารถเดินทางเชื่อมต่อได้นะคะทั้งถนนลาดพร้าวหรือว่าจะเป็นถนนห้วยขวางค่ะ และที่สำคัญเลยตรงนี้อยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ด้วยค่ะ ทั้งสองสถานีเลยทั้ง เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารและ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางนั่นเองค่ะ และสำหรับในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่โบพามาชมกันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร B ชั้น สาม ค่ะ ห้องเลขที่ แปดหกหกทับสองเก้า ค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องนี้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม ตารางเมตรค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีเป็น หนึ่ง ห้องนอนใหญ่ และก็มี หนึ่ง ห้องครัวพร้อมกับ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนค่ะ ซึ่งคุณสามารถนะคะออกแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นะคะ เป็นพื้นที่เปล่าแบบนี้ออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ พื้นที่ห้องนะคะขนาดแบบพอเหมาะคือสามารถวางเตียงเป็นขนาดแบบ หก ฟุตได้ แล้วก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นเพิ่มเติมได้ อย่างที่อยู่ในห้องนี้แล้วนะคะ ก็จะมีทั้งโต๊ะทำงานนะคะ มีชั้นวาง และก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งห้องดีกว่าในส่วนของห้องครัวกันบ้างค่ะ สำหรับห้องครัวนี้นะคะจะอยู่ติดกับริมหน้าต่างค่ะ ซึ่งคุณสามารถทำครัวไทยได้นะคะ มีการระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ และที่สำคัญเรามีเฟอร์นิเจอร์นะคะที่ built-in ครัวไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ ติดจากห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งจะมีอยู่หนึ่งห้องน้ำและก็มีห้องอาบน้ำแยก มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้ง มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยัง Happy Condo รัชดา สิบแปด เริ่มต้นที่แยกสุทธิสาร ขับตรงไปทางถนนสุทธิสารวินิจฉัยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อเลี้ยวขวาเข้าซอย ยี่สิบ มิถุนา จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก หกร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอย ยี่สิบ มิถุนาแยก สิบสาม ขับตามทางต่อไปอีก สามร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมที่นี่เลยค่ะกับ Happy Condo รัชดา สิบแปด หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่ชม อี พี นี้แล้วอยากจะเข้ามาชมสถานที่จริงค่ะ ติดต่อพวกเราได้เลยผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel ที่นี่ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากคอนโดมิเนียมที่นี่แล้วนะคะ โบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้า ทางบ้านหรือว่าจะเป็นคอนโดอาคารพาณิชย์ก็มีให้เลือกอีกมากมาย และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนครั้งหน้าคุณผู้ชมอยากจะไปชมที่ไหน พิมพ์มาบอกโบได้ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ